ธาตุตัวต่อไปก็คือไม้หยินนะไม้หยิน นะครับไม้หยินก็คือ คนที่เกิดลงท้ายด้วยเลข8นะไม้หยิน ยืดหยุ่นปรับตัวเก่งนะคิดเล็กคิดน้อยด้วยนะไม้หยินไม้หยินก็คือไม้เล็กไม้เลื้อยนะนึกถึงไม้เลื้อยนะเป็นคนที่นิ่มนวลอ่อนโยนปรับตัวเก่งนะถ่อมตนนะมีทักษะในการแสดงออกปัญญาดีมีไหวพริบนะซื่อตรงอดทนมีมารยาทรู้จักพึ่งพาผู้อื่นอย่างฉลาดนะไม้หยินเพราะว่าไม้หยินเรานึกถึงไม้เลื้อยอะไม้เลื้อยมันก็หาที่เกาะไปเรื่อยๆเพื่อหาแสงแดดไงเห็นไหม นะมีเหตุผลนะไม่ชอบแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกับใครรักสงบไม่ชอบทะเลาะวิวาทไม้หยินไม้เล็กนะค่อนข้างขี้เกียจเล็กน้อยนะฮะอาจจะมีขี้อิจฉาบ้างนะมองประโยชน์ของตัวเองก่อนเป็นหลักนะพวกไม้หยิน นะนี่ก็คือนิสัย อย่าลืมเราเรียนรู้เพื่ออะไรเพื่อจะได้มองคนรอบตัวเรานะพวกนี้ว่าคนรอบตัวเราเนี่ย เป็นธาตุอะไรแล้วเราจะบริหารจัดการเขาได้ยังไงนะ